สวัสดีค่ะ หมออ๊อมค่ะ วันนี้นะคะ หมอก็อยู่ที่ UOB Live ค่ะ เป็นงาน The Art of Longevity นะคะ หมอได้รับเชิญเป็นวิทยากรหรือว่า Speaker นะคะ ในการขึ้นพูดค่ะทำอย่างไรให้คุณมีคุณภาพผิวนะคะ ที่ยืดอายุของเซลล์ทำให้เราไม่แก่ค่ะ ซึ่งในงานนี้ค่ะจะมีรวมทั้ง Product นะคะ ที่เหมาะกับแต่ละชั้นผิวในแต่ละ layer ค่ะ เพื่อปรับปรุงคุณภาพผิวและทำให้ผิวของเราค่ะ ดูอ่อนเยาว์แล้วก็เด็กขึ้นไปกว่าเดิมค่ะ จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยววันนี้นะคะ หมอจะพาเข้าไปชมในงานค่ะ